สวัสดีครับ FC ผู้ที่ให้เกียรติติดตามช่องเฮาครับ มื้อนี้เฮาสิพาไปเบิ่งน้ำโขงครับ จากสถานการณ์น้ำท่วมทั้งเชียงรายเชียงใหม่ครับ เดี๋ยวเฮาไปอัปเดตน้ำโขงแถวหาดชมดาว อำเภอนาตาลครับพี่น้อง ว่าน้ำจากภาคเหนือมาฮอดหรือยัง ไปเบิ่งกันเลยครับผม มื้อนี้เป็นวันที่ 12 กันยาครับพี่น้องครับ รับน้ำโขงครับพี่น้อง น้ำโขงที่จังหวัดอุบลครับ อำเภอนาตาลครับ ระดับน้ำโขงยังบ่สูงครับ แถวเขตนาตาลอุบลครับ ยังสามารถรองรับน้ำมหาศาลจากเชียงรายเชียงใหม่ได้สบายครับพี่น้องครับ เรียกว่า นี่คือแม่น้ำโขงครับ จังหวัดอุบลครับพี่น้อง อำเภอนาตาลนะฮะ เช้าวันที่ 12 กันยายน 67 ครับ มวลน้ำโขงครับ ที่อำเภอนาตาล ยังบ่น่ากลัวครับ ยังสามารถรองรับมวลน้ำมหาศาลจากเชียงรายเชียงใหม่ได้เลย ยังไกลครับ แถวเขตอีสานใต้ยังบ่น่ากลัวครับพี่น้อง ยังรอรับอยู่เรื่อยๆ ไม่น่ากลัวครับ ยังอีกไกลครับ บ้านเฮา สังเกตจากเศษซากไม้ลอยมาครับ เศษซากไม้เริ่มมา นี่ครับ เศษขอนไม้ซากไม้ลอยมาแล้ว ส่งสัญญาณเตือนแล้วว่า น้ำจากภาคเหนือใกล้จะมา เดี๋ยว EP ต่อไปเฮาสินำมาสักอัปเดตสถานการณ์อีกต่อไปครับ ว่าน้ำเหนือลงมาฮอดไส สิท่วมหรือเปล่า จั่งมาคอยชมกันอีกเทื่อหนึ่งครับ นี่คือสถานการณ์ของทางภาคเหนือครับ เชียงใหม่ เชียงราย แล้วก็ฝั่งลาว ลาวเหนือคือกันครับ พี่น้องกำลังโดนมรสุมไต้ฝุ่นยางิอย่างหนักครับพี่น้อง ส่งใจเป็นกำลังใจเชียร์ให้พี่ให้น้องทางภาคเหนือเฮานำเด้อพี่น้องเอ้ย ท้ายคลิปครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เป็นกำลังใจนำครับ อุบลนาตาล ยังรอรับน้ำได้สบาย เจอกัน EP หน้าครับ สำหรับ EP นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ